วันนี้ในเรื่องราวที่อาจารย์อำไพนะครับจะมาพูดกับพวกเรานะครับเป็นเรื่องที่ตรงใจใครหลายๆคนรวมทั้งตัวอาจารย์เองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องจับตาดูให้ดีว่าไม่ใช่ดูแบบอิจฉานะวันนี้
ดูแบบเรียนรู้
<laughs> ดูแบบเรียนรู้เพราะว่าเป็นเรื่องราวของผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคเบาหวานแล้ว BIM เนี่ยเข้าไปทำอะไรในร่างกายของคนเหล่านั้นอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้นะครับเราจะได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับโรคที่ไม่ควรจะเกิดและโรคที่หลายๆคนไม่ปรารถนาอยากจะเป็นนะครับนั่นก็คือเรื่องของโรคเบาหวานนั่นเองนะครับและผู้ที่จะมาไขปริศนาในเรื่องของโรคนี้นะครับท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เป็นหนึ่งในคณะนักวิจัยของ Operation BIM
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอาจารย์จะช่วยเล่าเรื่องของโรคเบาหวานให้เราฟัง
ค่ะ
สาเหตุของโรคเบาหวานคืออะไรครับอาจารย์ครับ
สาเหตุของโรคเบาหวานก็คือ ระดับน้ำตาลในเลือดสูง
ครับ
ซึ่ง ถ้าจะถามว่าน้ำตาลในเลือดสูงเกิดจากอะไรได้บ้าง
อือฮึ
อันแรกก็อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์
ครับ
นะคะซึ่ง กรรมพันธุ์เนี่ย มันก็จะ ถ่ายทอดกันมาเป็นทอดๆใช่ไหมฮะบางที
บางที
พ่อแม่อาจจะไม่เป็นแต่ปู่ย่าตายายเป็นอาจจะมาลงที่เราก็ได้ค่ะ
ครับ เราดันไปรับปมเด่นมา อ่าฮะ
ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็เกิดมาจากพฤติกรรมของคนเราเอง
ครับ
นะคะนั่นก็คือกินดีอยู่ดีเกินไป
อืม
ปล่อยให้ร่างกายมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
นะคะไม่ออกกำลังกาย
อืม
นะคะหรือคนท้องเนี่ยก็มีโอกาสเป็นเบาหวานเหมือนกัน
อืม
นะคะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่จะต้องบำรุงร่างกายถูกไหมเพื่อลูกอาจจะกินเยอะเกินไป
อ๋ออ่าฮะ อ่าฮะ
น้ำหนักเยอะเพราะฉะนั้นแม่ที่คลอดลูกแล้วน้ำหนัก ลูกออกมา สามพันแปดร้อย ขึ้นถึง สี่พัน
อืม
กรัมเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะต้องระวังเหมือนกัน
ครับและสูงที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันมีเกณฑ์เป็นตัวเลขไหมครับ
นะคะ มีค่ะถ้าโดยปกตินี่ถ้าเราวัดน้ำตาลในเลือด ในตอนเช้าที่เรายังไม่ได้ทานอะไรเลยหมายความว่าอดอะไรตั้งแต่
อ่าฮะ เมื่อคืน
แปดโมง สองทุ่มตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมา
ครับ สิบสองชั่วโมง
แล้วก็ มาเจาะเลือดวัดตอนแปดโมงเช้า
ครับ
ระดับน้ำตาลไม่ควรเกินหนึ่งร้อยสิบนะคะเราเราเรียกค่ะนั่นก็คือเราเรียกเป็น
หนึ่งร้อยสิบ
fasting blood sugar นั่นก็คืออดอาหารมา
อือฮึแล้วผมได้ยินอีกคำหนึ่งก็คือน้ำตาลสะสม
นะคะ น้ำตาลสะสมมันเป็น เรื่องของ ตัววัดอีกตัวหนึ่ง
อีกเกณฑ์หนึ่ง
อีกเกณฑ์หนึ่งนะคะแต่อันนี้เป็นวิธีวัดง่ายๆที่เราสามารถทำที่บ้านได้
อืมอืม ครับ
ส่วนไอ้ตัวน้ำตาลสะสมนั้นเราต้อง
ต้องให้คุณหมอเป็นคนวัด
ไปที่ คุณหมอหรือว่าทางเทคนิคการแพทย์เป็นคนวัด
อ่า
นะคะซึ่งตัวนั้นมันก็สำคัญเหมือนกันนะ
จริงๆแล้วก็สรุปได้ว่าเบาหวานมีมีสาเหตุหลายๆสาเหตุกัน
หลายๆสาเหตุค่ะ
แต่มันจะแบ่งออกเป็นประเภทได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้เราแบ่งออกเป็นสองประเภทคือประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สอง
ครับ
สำหรับประเภทที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นได้ทั้งกรรมพันธุ์นะคะหรือมีลักษณะผิดปกติของยีนเกิดขึ้น
อือฮึ
อะไรพวกนี้นะคะหรือระบบภูมิคุ้มกันที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะคะ เบาหวานชนิดที่หนึ่งนี้เป็นชนิดที่เราเรียกว่าพึ่งอินซูลิน
อือฮึ
คือถ้าเป็นเนี่ย ต้องใช้อินซูลินอย่างเดียว
ครับ
ในการฉีดทั้งนี้เพราะว่าเราเชื่อว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยไปทำลายเซลล์ที่สร้างอินซูลินคือเบต้าเซลล์ที่ตับอ่อน
อืมอืม
โดยปกติถ้าเราได้รับอาหารเนี่ยแล้วก็ได้รับน้ำตาลเข้าสู่เลือดเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดการกระตุ้นที่เบต้าเซลล์ของตับอ่อนให้หลั่งอินซูลินทันที
อืม อินซูลินก็จะไปทำงานกับน้ำตาล
อินซูลินก็จะทำหน้าที่นำน้ำตาลเข้าสู่เนื้อเยื่อต่างๆเข้าสู่เซลล์
เซลล์ อ่าฮะ
ซึ่งเซลล์ก็จะนำไปใช้สร้างพลังงานหรือสร้างเซลล์ใหม่ๆขึ้น
ครับอือฮึนี่คือภาวะปกติ
ค่ะภาวะปกติ
พอผิดปกติมันก็คือ
มันก็คือไม่มีอินซูลินใช่ไหมฮะค่ะอันนี้ก็ต้องพึ่งอินซูลินอย่างเดียว
ไม่มีอินซูลินเลย อันนี้คือประเภทที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเภทที่สองนะครับอาจารย์
ประเภทที่สองนี้อาจจะเกิดขึ้นทีหลัง ก็คืออยู่ที่ว่าสภาวะของร่างกายเป็นยังไง
ครับ
โดยปกตินี่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออายุสักสี่สิบขึ้นไป
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ได้ตั้งแต่อายุยี่สิบ สามสิบถ้า ไม่ระมัดระวังตัวทานอาหารที่มีไขมันเยอะทานแป้งเยอะแล้วก็ปล่อยให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม โอ้ อ่าฮะ
อันนี้โอกาสเป็นเบาหวานมี
อ่าฮะประเภทที่สองนี่มันเป็นหลักการยังไงฮะอาจารย์
นะครับ ประเภทที่สองนี่ไม่พึ่งอินซูลินนั่นก็คือ ร่างกายเบต้าเซลล์ของตับอ่อนยังปกติสามารถสร้างอินซูลินได้
ผลิตอินซูลิน อือฮึ
แต่อินซูลินที่ออกมาเนี่ยหลั่งออกมาแล้วมันอาจจะทำงานไม่ได้
โอ้
หรือสร้างขึ้นมาแล้วมันหลั่งน้อยลง
อือฮึ
หรือมันสร้างน้อยก็ได้คือถ้าเซลล์ผิดปกติไปการสร้างอินซูลินน้อยลงมันก็หลั่งน้อยลงซึ่งประเภทที่สองเนี่ยมันไม่ได้พึ่งอินซูลินเราสามารถใช้ยาไปช่วยได้เช่นถ้าสมมุติว่าเซลล์ปกติสามารถ
อืม ครับ อืม ครับ
หลั่งอินซูลินได้ปกติแต่ว่าอินซูลินเนี่ยไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้เพราะฉะนั้นก็มันก็จะมียาประเภทหนึ่งที่ไปทำให้ประตูเซลล์เนี่ยนะคะ
ได้อยู่ อ่าฮะ อ่าฮะ
ไวต่ออินซูลินขึ้น
ครับ
อันนี้ก็ เกิดภาวะที่เราเรียกว่า insulin resistant คือต้านต่ออินซูลิน
อืม
อันนี้เราก็จะไปทำให้ที่รับอินซูลินตรงนั้นไวขึ้นนะฮะ
ไวขึ้นอืม
หรือเซลล์สร้างอินซูลินได้ตามปกติ
ครับ
แต่หลั่งน้อย
อืม
ก็จะมียาอีกจำพวกหนึ่ง
อืม
ไปกระตุ้นให้มันหลั่งเพิ่มขึ้น
อืม
นะคะถ้ามันหลั่งเพิ่มขึ้นมันก็สามารถนำน้ำตาลเข้าเซลล์ได้
ครับ
หรือยาอีกประเภทหนึ่งสำหรับคนที่อาการไม่รุนแรง เขาอาจจะไปป้องกันการดูดซึมของแป้งก็ได้
อืม
เพราะว่าแป้งมันมาสร้างเป็นน้ำตาล
มาสร้างเป็นน้ำตาลอ่าฮะ
ค่ะก็ไปลด การดูดซึมของแป้งเพราะฉะนั้นก็จะลดน้ำตาลในเลือดลงด้วย
ครับ เพราะฉะนั้นนะ พอเป็นภาวะ คนที่มีภาวะเบาหวานเกิดขึ้น ต้องมียาอย่างน้อยหนึ่งก็คือลดระดับน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับสองก็อาจจะเป็นอินซูลินหรือเป็นยาในกลุ่มประเภทที่สองที่อาจารย์ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ยารักษา
มันก็ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ
อื
ก็คือมันก็เหมือนรักษาที่ปลายเหตุนั่นแหละ
ม ระงับ
คือไปหยุดยั้งในสิ่งที่เราไม่ต้องการ
บรรเทาไว้ อ่าฮะ
ก็คือว่าถ้าอย่างนั้นก็คือหมายความว่าคุณก็จะต้องทานยาไปเรื่อยๆ
ไม่มีโอกาสหายขาด
จนกว่า ประเภทที่สองนี่ถ้าสมมุติว่าเกิดจากพฤติกรรมการกินนะนะฮะ
ครับ
ถ้าเราควบคุมอาหาร
เปลี่ยนพฤติกรรม
เปลี่ยนพฤติกรรมออกกำลังกายลดน้ำหนัก
อืม
อันนี้ก็ระดับน้ำตาลก็สามารถลดลงได้นะคะ
อือฮึ
ซึ่งถ้ารักษาไปสักพักหนึ่งแล้วก็มีพฤติกรรมที่ดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็อาจจะหยุดยาได้
ครับ แล้วประเภทที่หนึ่งล่ะครับ
ประเภทที่หนึ่งนี่ต้องอาศัยอินซูลินอย่างเดียว
คือที่ต้องฉีด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วประเภทที่สองเนี่ยถ้าสมมุติเราควบคุมไม่ดี
ครับ
เป็นเรื้อรังไปเรื่อยๆท้ายที่สุดก็ต้องใช้อินซูลินอยู่ดี
ถ้าอย่างนั้นผมถามถึงความร้ายแรงหรืออันตรายที่เกิดจากภาวะน้ำตาลในเลือดสูง
ค่ะ
ทั้งสองประเภทอาจารย์
ค่ะถ้าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันจะมีอาการแทรกซ้อนตามมานะเหมือนที่เราบอกว่าหัวใจเนี่ยเหมือนปั๊มน้ำ
ครับ อือฮึ
นะคะทำหน้าที่ปั๊มเลือดออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเนี่ยมาจากหัวใจที่เดียวเลยนะฮะอ่า
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วหลอดเลือดเป็นตัวที่รับ
เหมือนท่อน้ำ
แรงดันเหมือนท่อน้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าน้ำตาลในเลือดสูงมันก็เหมือนกับว่าความเข้มข้นของเลือดมันเยอะขึ้น
อือฮึ
มันก็จะหนืดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นหัวใจต้องใช้แรงปั๊มเพิ่มขึ้นไหม
อืม เพิ่มมากขึ้นอ่า
ฮะเพิ่มมากขึ้นหลอดเลือดต้องรับแรงดันเพิ่มขึ้นไหม
ก็สูงขึ้น
ก็สูงขึ้น
อ่า
ทีนี้ หลอดเลือดเนี่ยถ้ารับแรงดันมากขึ้นเนี่ยหลอดเลือดมัน จะนำไกลโคโปรตีนชนิดหนึ่งไปสร้างเป็น basement ของเป็นเป็นพื้นของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดหนาขึ้น
พื้นอ่า โอ
ทีนี้พอหล้อดเลือดหนาขึ้นเนี่ยมันจะเปราะแล้วก็แตกง่าย
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นสาเหตุอันนี้นะคะนอกจากจะทำให้หัวใจต้องทำงานหนักแล้วที่อาจจะเป็นโรคหัวใจตามมามันก็อาจจะตามมาด้วย
ครับ
สาเหตุที่ว่าหลอดเลือดมันเปราะและแตกง่าย
อืม
แล้วก็อาจจะมีไขมันไปเกาะ
ก็เส้นเลือดอุดตัน
พอไขมันไปเกาะอ่าเส้นเลือดอุดตันผลที่ตามมาก็จะมีตั้งแต่สมอง
อ่าฮะ
เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ
ไม่พอ
ระบบประสาทอาจจะทำงานไม่ดีหลอดเลือดที่ไปที่ระบบประสาทไม่ดีใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ก็จะมีอาการชามีอะไรนะคะ
ครับ
ที่หลอดเลือดหัวใจก็ต้องปั๊มเลือดไปเลี้ยงง่ายๆก็อาจจะเกิดเพราะมีหลอดเลือดตีบตันก็อาจจะเกิดการแตกของหลอดเลือดที่นั่น
อืม อืม
มีเลือดไหลออกมาก็อาจจะทำให้เป็นอัมพาตได้
แต่ที่เห็นบ่อยๆคือ ว่าจะปวดตา
อ๋อที่ตาก็เหมือนที่
ที่บอกน้ำตาลขึ้นตา
หลอดเลือดอ่ะที่เราเรียกเบาหวานขึ้นตา
อ่า
ก็หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ตานะคะ
ครับ
มันก็จะเกิดอาการเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีอะไรมันก็จะไปทำลายทั้งประสาทตาแล้วก็ทำให้บริเวณนั้นเนี่ย
อ๋อ อืม
เลือดไปเลี้ยงไม่พอตาก็จะพร่า
ครับ แผลจะหายช้า
ใช่ไหมฮะ แผลหายช้าเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูงถ้ามีบาดแผลปุ๊บ
ครับ อืม
น้ำตาลมันเป็นอาหารของเชื้อโรค
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการที่จะซ่อมแซมอะไรต่างๆมันจะช้าลงเพราะระดับน้ำตาลมันสูงเกินไป
ครับ ถ้าควบคุมไม่ได้มีโอกาสถึงกับเสียชีวิตไหมครับ
โอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยถ้าระดับน้ำตาล สูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นคีโทนส์ซึ่งตัวคีโทนส์ตัวเนี้ย มันทำให้ช็อกได้และเสียชีวิตได้
โอ้ อ๋อ
อันนี้อันนี้จะรุนแรงนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ
แต่อาการแทรกซ้อนอื่นๆยังมีอีกเยอะเช่นอาการทางไตใช่ไหมคะ
ครับ
หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงมันไม่ดี
อืม
ไตไม่ได้รับอาหารก็อาจจะเกิดภาวะโรคไตตามมานะ
ครับอืม
มันมันส่วนใหญ่ก็จะตามมาแบบนี้ค่ะเยอะแยะมากมาเป็นแพ็กเกจเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาการที่ตามมาอันแรกก็คือความดัน
มัน มาเป็นแพ็กเกจ อ่า ครับ
อ่า
เส้นเลือดอุดตัน
แล้วก็เส้นเลือดอุดตันแล้วก็ตามมาด้วยโรคไต
อ่า หัวใจโต
หัวใจโต
โอ้
ค่ะแล้วก็พอเป็นโรคไตก็จะบวมน้ำใช่ไหมคะ
อืมโอ้โหมาเป็นชุด
มาเป็นชุดเลย
ซึ่งทุกวันนี้ยังไม่มี ยารักษาให้หายขาดได้
ยารักษาหายขาดเรายังไม่มีมัน
ผ่าตัดมีไหมฮะ
ผ่าตัดก็ไม่ได้ค่ะเราจะไปผ่าตัดยังไงใช่ไหมคะเออใช่ค่ะ
ผ่าตัดก็ไม่ได้ ก็แผลก็หายช้าอีกอ่าไม่หายอีกยังไม่มี
ค่ะ
วิชาการทางด้านการแพทย์ใดๆที่รักษาได้
ที่จะบอกว่าใช้ยานี้แล้วเบาหวานหาย
อืม
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรครับอาจารย์
สิ่งแรกก็คือต้องคอยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
ครับ
นั่นก็คือจะต้องทานยาสม่ำเสมอ
อ่ะถ้ารู้ว่าน้ำตาลเกินกว่าหนึ่งร้อยสิบละ
ใช่ค่ะ
นั่นเข้าสู่ภาวะเบาหวาน
อ่าแต่ว่าถ้ามันไม่เกินเยอะเนี่ยหมออาจจะไม่ให้ยาแต่อาจจะให้ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหาร
อืม ครับ ควบคุมอาหาร อืม
แต่ว่าถ้ามันคุมไม่อยู่ตอนนี้ก็ต้องเริ่มใช้ยาละ
ครับ อืม
นะฮะ
ครับคราวนี้เนี่ยในงานวิจัยของ Operation BIM เนี่ย ผลิตภัณฑ์ของ Operation BIM เข้าไปทำอะไรกับกับผู้ป่วยโรคเบาหวานได้บ้าง
ค่ะ ก็อย่างที่เราบอกว่าบางทีเนี่ยอย่างเบาหวานชนิดหนึ่งเนี่ยเรารู้แน่ว่าเป็น
อินซูลินต้องพึ่งอินซูลิน
อ่าอ่าเป็น autoimmune disease นั่นก็คือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองที่ว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยไปทำลาย
ครับ
beta cell
อืม
ใช่ไหมฮะคืออาจจะทำให้ beta cell ทำงานน้อยลงน้อยลงแล้วก็ใน
จนไม่ทำงาน
จนไม่ทำงานท้ายที่สุดก็ไม่มีอินซูลิน
อ่า ครับ
นะฮะ BIM ก็สามารถเข้าไปปรับระบบภูมิคุ้มกันอันนี้ได้
อืมอืม
นะฮะ ซึ่งก็อาจจะทำให้อาการค่อยๆ ดีขึ้นดีขึ้น
อืม ครับ
ถ้าเป็นประเภทที่สองประเภทที่สองนี่ เราเชื่อว่าการเกิด insulin resistance หรือการต้านอินซูลินเนี่ย
ครับ
สาเหตุหนึ่งมันมาจาก ตัว ที เอ็น เอฟ alpha
อืม
ที่ไปก่อให้เกิด insulin resistance
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นไซโตไคน์ชนิดหนึ่งที่มาจากระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
ถ้าระบบภูมิคุ้มกันปรับตัวเองให้ได้สมดุล
ครับ
นะฮะภาวะต้านอินซูลินก็ไม่มีอินซูลินก็สามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้
อืม
ทีนี้อย่างที่บอกว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างซับซ้อน
ครับ
เซลล์มีเยอะแยะแล้วก็สาร เคมีที่หลั่งออกมา
อืม
มันก็มีเยอะแยะที่มันค่อนข้างซับซ้อนที่เรายัง ไม่เคลียร์ไม่ clear cut เลยทีเดียวคือฮะ
ครับ ยังยังวินิจฉัยชัดเจนลงไปไม่ได้
ยังไม่ได้
อ่า
แต่เราพบว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันเปลี่ยนไปอย่างนี้มันอาจจะก่อให้เกิดอย่างนี้ได้
ครับครับ
ถ้าปรับขึ้นมามันอาจจะแก้ไขได้
อืม
ฮะ
อืมจากตรงนี้เนี่ยประสบการณ์ของอาจารย์เองเนี่ย BIM สามารถเข้าไปทำปฏิกิริยากับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานได้ต้องใช้ระยะเวลาสักเท่าไหร่ครับ
BIM เนี่ยไม่ใช่ยา
อืม
BIM เป็นอาหารเพราะฉะนั้น BIM เข้าไปปรับระดับภูมิคุ้มกันเพื่อให้ภูมิคุ้มกันเกิดสมดุล
ครับ
อันนี้ต้องใช้เวลาขึ้นอยู่กับพื้นฐานของภูมิคุ้มกันของคนคนนั้น
อืม ต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางคนใช้ไปสองอาทิตย์อาจจะเห็นผลบางคนอาจจะต้องหนึ่งเดือนบางคนอาจจะต้องสองเดือนอันนี้แล้วแต่ต้นทุนของเขานะคะ
อ่า ครับ อืม อืม อาจารย์บอกเป็นตัวเลขสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับว่าโอกาสที่จะกลับมาอยู่ในสภาวะสมดุล หรืออย่างน้อยเนี่ยภาวะน้ำตาลเนี่ยมันเข้าสู่ภาวะปกติได้เนี่ย
ไม่น่าจะเกินสองเดือน
ไม่น่าจะเกินสองเดือน
สำหรับคนที่เป็นมากๆที่เป็นมานาน
จากผู้ป่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากผู้ป่วย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ไม่น่าจะเกินสองเดือนเอ่อที่ดีขึ้นเนี่ย ที่ว่ามันน่าจะปรับได้ไม่เกินสองเดือนเนี่ยนะ
อ่า
ขึ้นอยู่การกับการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยว่าใช้ตัวไหน
โอ้
ตอนนี้เรามีตัวที่เป็น แบบตัวแรกของเรา
ครับ
ที่เป็นพื้นฐานอันนั้นใช่ไหมฮะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใช้เฉพาะเลยสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
อืม โอ้
ถ้าใช้ตัวที่ใช้เฉพาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานอันนี้ก็จะเห็นผลเร็วฮะอันนี้ก็จะเห็นผลเร็ว
เจาะจงลงไปเลย อ่าฮะ อ่าฮะซึ่งทั้งหมดนี้อย่างที่ย้ำกับคุณผู้ชมไปนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยคณะนักวิจัยของ
นะฮะ
Operation BIM นะครับที่นำเอาผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วก็พืชผลไม้ของไทยเรานี่แหละมาพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ